โอ้โห ตัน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  อ๋อ โอ้ย สวัสดีครับ อีปอยเมย์ทั้งหลายครับวันนี้ผมมี อาหารเด็ด ในช่วงหน้าหนาวครับของกินล้ำนะครับนะนี่ สีแดงปึ้งลึง <laughs> เดี๋ยวจีนเนอร์ครับวันนี้มีสตรอเบอรี่ครับ ตาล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 าวันนี้ผมจะเอามาตำสตอ อ๋อเคยกินก็ อ๋อส่วนมากบ่เคยเคยกินเนาะมันก็เออส่วนมากจะกินแบบ สดๆที่นะอืมเนี่ย อืม สูตรนี่มันบ่ยากครับสำหรับ ตำสตรอเบอรี่นะ หรือไผเคยเนี่ยจะได้ก็ลองแนะนำมาคอมเมนต์มาเนอะ นะครับ มันก็จะประกอบด้วยหนึ่ง หัวใจหลักครับสตรอเบอรี่ สอง เกลือ สาม น้ำตาลน้อย แค่นี้แหละ จากนั้นครับวัสดุอุปกรณ์ต่อประกอบไปด้วยหนึ่ง ของมันต้องมี ครก พร้อมสากด้วยถ้ามีสากก็ตำมาได้ <laughs> นอกนั้นก็ถ้วยจานจ้อนยังก็ว่าไปมีมีดมีเขียงนะ จบกินง่ายๆสบายสบายกินแล้วนอนหลับอยู่ห่างลมเย็นพัดเย็นมาซุยซุย นี่หมอแต่หมอว่าครับอยู่บ้านเฮาไอ้นะอืม <laughs> อ่ะ ขั้นตอนแรก ปัญญาครับเอาสตรอเบอรี่มา นี่ หน่วยแดงๆใหญ่ๆครับเอากะอันนี้ล่างล่างมาเรียบร้อยละ นะ อ่ากลับมา เอา ครัวมันควนมันออกเนี้ย นั่น ครับเอามาเอามาผ่าก่อนกินใหญ่ๆ เอาละ ต่ออีกก่อน ตอนนี้เขาก็ได้สตรอเบอรี่ตี แดงเจ๊ นี่ มาละเตรียมทำการตำเลย ใส่เกลือน้อยหนึ่ง อืม น้ำตาลครับน้ำตาล จากนั้นก็ เอาสตรอเบอรี่ที่เราซอยไว้เนี่ย ใส่ครับ แล้วก็ก้อยๆตำก้อยๆตำไปนวดไปนี่ นะ แต่ก่อนตอนเป็นละอ่อนนี่อัน อีปอเป็นคนตำครับ แล้วใส่บินโตนะ มีห่อเข้าไปโรงเรียน <laughs> อือหือ น้ำและเนื้อสตรอเบอรี่ผสมผสานกับอันน้ำตาลกับเกลือละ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  เอาละเอาละ นี่ ตอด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 พอละพอละพอละ ดอ อือหือแล้วพองหันไกลๆนึกว่าซาจีนนี่นะ <laughs> ลองดูลองดูลองดู โอ้ยอืม หวานหวานเค็มเค็ม รสสตรอเบอรี่ อืมข้าวนึ่ง เล่นข้าวนึ่งอย่างเลย พอละพอละพอละ เนี่ย อืม อืมอืม มันก็เหมือนฮ้อน กินข้าวกับ กับส้มเลยเนาะ ดอก เอาเลย อืม เอาละครับ ก็ คลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับนะ ปะกับใหม่คลิปหน้าครับกับคลิปม่วนๆสไตล์ปืนบ้านบ้านเฮาอ่าบ้านเฮา ตามแบบฉบับไอ้หนุ่มหล่ายดอยนะครับปะกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ